สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า สวัสดีจากสาวสกลคนมักกิน โอ้ ไม่ใช่สิ สาวสกลเป็นเพจเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามหน่อยนะคะ อันนั้นจะเป็นตัวตนของอายเลยนะคะ เฮ็ดคลิปบ้าๆบอๆไป เฮ็ดคลิปซอกคลิปสั้นไปพี่น้องจ๋า อันนี้นะ อายจักถืกอีหยังนี่ อายอาบน้ำแล้วแสบแป๊บแป๊บไปเลย เลยไปคิดเหตุการณ์เบิ่ง อ๋อ ขึ้นหมากปรางเมื่อวานเนี่ย มะยงชิด วันนี้ก็เป็นการลดน้ำหนักวันที่ 2 ลดน้ำหนักแบบไม่จริงจังนะคะทุกคน กาแฟดำ วันนี้ไอก็ใส่เป็นส่วนผสมของหญ้าหวาน มันหวานแฮงเนาะ หวานแบบไม่อร่อย ไอก็เลยใส่แค่ครึ่งซองนะคะทุกคน กาแฟลดน้ำหนักไอเอาออกไปเลยนะ ไอจะกินเป็นกาแฟดำ แล้วก็จะมีเป็นไข่นะคะทุกคน เป็นไข่เนาะ แล้วก็ตอนเที่ยงไอก็จะกินเป็นข้าวนะคะ ข้าวจักหน่อย แล้วก็อาหารนะคะ ก็คือไอกินเลยจ้ะ แบบว่าไอไม่ได้แบบว่าลดแบบว่าไม่กินเลยนะคะ คือไอไม่เน้นให้มันลงเร็ว แต่ขอให้ลง วันนี้ก็จากที่ 62.8 นะ วันนี้ 61.7 นะคะ ลงทีละขีด 2 ขีด ไอก็ดีใจแล้ว สิ่งที่ยากกว่าการทำใจจากพ่อใหญ่ก็คือลดน้ำหนักนี่แหละทุกคนจ๋า การเฮ็ดใจจากพ่อใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็จะปีกว่าแล้วก็ยังมีว่าวนเวียนวนเวียนด้วยความที่เฮาอยู่นำกันนานเนาะ มันก็อาจจะพูดถึงบ้างทุกคน แต่ถามว่ามันวนเวียนนะ ว่าง่ายๆซะ มันวนเวียนอยู่ในเรื่องเดิมๆ เพราะว่าหนึ่งคือเราเคยมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่วันหนึ่งมันไปกันบ่ได้ มันก็ต้องแยกกันอยู่เนาะ ด้วยหลายๆเหตุผลนะคะทุกคน มันด้วยหลายๆเหตุผล แต่ถามว่ายากไหม ก็ยากอยู่ แต่ยากกว่านั้นคือการลดน้ำหนักนี่แหละ ทุกคนจ๋า เอากำลังใจ เป็นกำลังใจให้อายเลยเด้อ อายอยากงามนะคะ อายอยากเปลี่ยนตัวตน ถ้าวันไหนที่อายสวยขึ้นมา อายคิดว่าชีวิตของอายไม่ว่าจะเป็นอะไร มันก็คง <coughs> จะง่ายกว่านี้นะคะทุกคน วันนี้ร้อนมาก เดี๋ยวอายจะเอาเสียงพัดลมลงก่อนเนาะ แฮงจนแบบว่าไม่อยากจะไปไหนเลย แต่วันนี้อายก็รอพี่เขยนะคะ ตอนเที่ยงก็จะยกเครื่องซักผ้าเอาไปซ่อมอยู่ที่บ้านห้วยหินกองนะคะ บ้านห้วยหินกอง บ้านของออสนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีรถมาฮับเอา เมื่อวานนี้เพิ่นมาเบิ่งอาการเบื้องต้นให้อาย แล้วเพิ่นก็รู้ว่า เออ อาการเป็นแบบใดแบบนี้นะ อายก็จะให้พี่เขยมายกช่วยนะคะ แล้วอายก็สิถามเพิ่นว่าเพิ่นรับล้างด้วยไหม ถ้าเพิ่นรับล้างอายก็จะยกไปสองเครื่องนะคะทุกคน ส่วนค่าเสียหายก็จะไปคุยกับเพิ่นอยู่พุ้นแหละเนาะ นั่นแหละ อายก็เลยมาเว้ากับทุกคนว่าวันนี้ก็น้ำหนักลง จากเมื่อวานอยู่ประมาณขีด 2 ขีดก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้อายหลุดนะคะ หลุดคืออายไปกินหมูกระทะ ไปกินหมูกระทะ แต่ว่าอายก็จะกินเป็นผักนะคะ เมื่อวานเนี่ย เป็นผัก เป็นปลา แล้วก็เป็นหมูที่ไม่มีอะไรติดมันเลย แต่ว่าข้อเสียของการกินหมูกระทะ ถึงเฮาสิไดเอทจั่งใดก็อย่า แต่ว่าน้ำซุปของเขานะ มันค่อนข้างที่จะเค็มเนาะ มันค่อนข้างที่จะนัว มันก็จะแตกทางนี้มากกว่าเนาะ ช่วงนี้ก็ คลิปกินก็อาจจะน้อยลงนะคะ ก็อยากจะแต่งตัวสวยๆมาคุยกับพี่น้องนะคะ แล้วก็จะไปเน้นไลฟ์สดทางเพจให้มันผ่าน ครั้งที่ 9 ก็ยังไม่ผ่านนะคะ ครั้งที่ 9 ก็ยังไม่ผ่าน ส่งการตั้งค่ามาก็ยังบ่ผ่านยากกว่าเฮ็ด YouTube อีกเฮ็ดเพจทุกคน แต่ว่าถ้าถามว่าท้อไหมก็ไม่ท้อหรอก เพราะว่ามันสู้มาจนถึงป่านนี้แล้วนะคะ เป้าหมายในปีนี้นะคะ เป้าหมายในปีนี้คืออยากลดน้ำหนักให้ตัวเอง แล้วก็ไม่อยากจะตั้งเป้าหมายอะไรเยอะ เพราะว่าปีนี้มันหาหนทางที่จะตั้งเป้าหมายค่อนข้างที่จะยากนะคะ ด้วยหนึ่งคือหนึ่งปัจจัยหลักก็คือเงินนะคะ มันก็เลยคิดว่าบ่ได้ตั้งเป้าหมายในการที่สิสร้างนั่นสร้างนี้ก็คือปีนี้อาจจะใช้ชีวิตแบบชิลๆไปเลยนะคะ ส่วนเรื่องพ่อใหญ่ก็ตัดออกไปก่อนนะคะ ตัดออกไปก่อนให้เพิ่นใช้ชีวิตของเพิ่นถ้าสมมติว่าเพิ่นมาประเทศไทยไอก็จะลงไปหาเพิ่นแต่ว่าไอก็มีโอกาสมีแนวโน้มว่าไอจะลงไปกรุงเทพอยู่นะคะไอจะไปทำวีซ่าแล้วก็ไอคิดว่าไอจะไปเคลียร์คอนโดของไอที่อยู่กรุงเทพเนาะไอเหลืออยู่ห้องนึงนะคะเหลืออยู่ห้องนึงไอก็คิดว่าไอก็จะขายนะคะเงินเก็บของตัวเองหรือไออาจจะลงทุนขายของออนไลน์หรืออย่างแบบนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอก็ไม่ได้ไปเอาของมาขายแต่คิดว่าอีกประมาณ 2-3 วันไอก็จะไปตลาดนะเอาของมาขายแล้วก็ไอก็อาจจะไปเบิ่งว่าสิ่งที่ไออยากขายต่อไปคืออะไรเพราะว่าไอคิดว่าไอจะขายพวกเนื้อพวกปลาแห้งพวกอย่างแบบนี้นะที่แบบว่าเฮาซีนขายได้เพราะว่าหนึ่งคือไอก็ซื้อเครื่องซีนมาแล้วนะคะทุกคนไอก็คิดว่าไอจะขายพวกปลาแห้งขายนั่นขายนี่แต่ว่าไอไปดูก่อนว่าสินค้าโอท็อปแต่ละอำเภอแต่ละตำบลแต่ละบ้านเนี่ยเพิ่นเฮ็ดอีหยังแบบนี้นะโดยส่วนมากไอก็จะไปเน้นแบบว่าซื้อกับคนที่เพิ่นเฮ็ดสินค้าขายในชุมชนนะคะส่วนน้ำตับหลายคนสนใจนะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วเพราะว่าหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าซื้อตับในตลาดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะสูงแล้วเพิ่นเฮ็ดขายก็บ่ได้แบบว่าแพงตอนละ50 บาทเนี่ยประมาณนี้มันก็ค่อนข้างที่จะกำไรน้อยนะคะกำไรมันน้อยเพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะคะไอ้ก็ค้างออเดอร์หลายคนเลยแต่ว่าไอ้ก็ทักบอกว่าไม่ได้ทำแล้วนะอย่างประมาณนี้นะทุกคนจ๋าไอ้ก็มาคุยกับทุกคนไม่มีอะไรมากนะคะส่วนพ่อใหญ่เนาะเมื่อวานไอ้ก็บ่ได้โทรคุยแต่ว่าไอ้จะให้ดูว่าอะไรกันบ้างอย่างประมาณนี้นะนี่เพิ่นก็แบบว่ากำลังแบบซ่อมเรือนะคะซ่อมเรือให้มันเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับไปทางตอนเหนือไม่เหนือสุดนะคะที่เราเคยอยู่สักอาทิตย์หนึ่งเทความสะอาดแล้วก็จะเดินทางไปหาครอบครัวของเพื่อนตามที่ไอเคยบอกไว้นะคะทุกคนจ้ะนี่แหละค่ะไอเราบอกว่าชีวิตของคนเราอ่ะมันไม่แน่นอนเนาะ อายบ่เคยแบบว่าคิดว่าเจ้าของสิแบบ เป็นแบบนี้ได้ทุกคน อายยอมรับคนที่เขาแบบว่า เขาอาจสิเลิกกันโดยสิ่งที่บ่ดีหรือหยังแบบนี้นะ แล้วเขาสามารถที่จะทำใจปุ๊บปั๊บ เดือน 2 เดือนแล้วเขามีคนใหม่อย่างแบบนี้นะ อายผ่านมาเป็นปี ลาวก็ยังวนอยู่กับอาย เพราะว่าหยัง เพราะย้อนว่าลาวจบนะคะ เพราะว่าจบในที่นี้คือเพราะว่าลาวดี แต่ว่าด้วยเหตุผลเนาะ วัฒนธรรม ภาษา แล้วก็หลายๆ อย่างที่เฮาอะมันแตกต่างกันนะคะ มันแตกต่างกัน มันเฮ็ดให้เฮาแบบว่าสะสม สะสม คือพ่อใหญ่เพิ่นเข้าใจ เพิ่นบอกว่าลาว โตลาวน่ะ ถ้าสมมุติลาวอยู่ประเทศไทย ลาวก็อยู่บ่ได้คือกัน ลาวก็ยอมรับใจผู้หญิงไทยที่ไปอยู่กับสามีอะไรอย่างแบบนี้นะ ไปอยู่ต่างประเทศ ไปเฮ็ดงงเฮ็ดงาน แต่สุดท้ายเขาก็ต้องอยากกลับไปอยู่บ้านของเขา เพราะว่าอะไร หนึ่ง อาหารคือเป็นอะไรที่สำคัญ เคยบอกว่า พ่อใหญ่สามารถซื้อกับข้าวให้อายเด็กกินได้ไหม กับข้าวไทยซื้อได้ แต่ว่าเฮานี่เกรงใจนะคะ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปครั้งหนึ่งซื้อมาเป็นหมื่นๆ อย่างเงี้ย อายรู้สึกว่ามันแพงนะคะ แต่ละครั้งอายไปแบบนี้ อายก็สิจัดงบให้เจ้าของแบบว่า เออ ใช้ 100 ยูโรเด้อ อย่างประมาณนี้นะ ใช้แค่ 100 ยูโรนะ 4,000 5,000 แบบนี้ก็คือไปได้ 4,000 5,000 แบบนี้อาทิตย์ละเทื่อ เอา ก็เดือนละ 20,000 แล้ว เออ นั่นแหละค่ะ <coughs> ตอนนั้นอายก็บ่ได้คิดอิหยังหลาย เพราะว่าอายก็คิดว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็คงยังเลี้ยงอายได้ คุมื้อนี้เพิ่นก็ยังเลี้ยงอายได้อยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเพียงแค่ว่าเพิ่นน่ะบ่มีเงินที่สิให้อาย เพิ่นบอก แต่ว่าการเลี้ยงก็ยังเลี้ยงได้อยู่ แต่เพียงแค่ว่า เออ อาจจะประหยัดมากกว่าเดิมด้วยเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ยุโรป อายบ่รู้อเมริกาเนาะ แบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดิ่งลงนะคะ เศรษฐกิจไม่ว่าอะไรมันก็ดิ่งลง แล้วทีนี้การใช้จ่ายมันสูงนะคะ การที่เฮาแบบว่ามีเงินแค่ 2,000 3,000 ยูโรต่อเดือนแบบนี้ มันอยู่ได้แค่หนึ่งคน ถ้าประหยัดจริงนะคะ แต่การที่จะอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าคุณมีลูกด้วย แล้วก็เมียบ่ได้เฮ็ดงานแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี ภาษีแพง ค่าใช้จ่ายแพง สิ่งที่เขาเจ้าต้องเฮ็ดได้ก็คือ พ่อใหญ่นี่ ถ้าสมมุติเราเลือกได้นี่ เราอยากมาอยู่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเงินที่เรามีสามารถที่จะมาซื้อบ้านที่ประเทศไทยได้ จังหวัดที่เราอยากอยู่ แต่ว่าเพิ่น เมื่อจักปี 10 ปีที่แล้ว ประเทศไทยก็ร้อนอยู่ แต่ไม่ร้อนมาก ถ้าถามว่าสินค้าแพงไหม ก็แพงอยู่ แต่ไม่แพงมาก คุมื้อนี้ สินค้าในประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะแพงค่าแรงก็ถูกนะคะค่าแรงเหมือนเดิม แต่ สมัยก่อนเนาะก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เอา30 บาทนะคะ30 บาทนี่อิ่มนะคะ คู่มือนี่30 บาทนี่ไม่อิ่มนะขนาดว่า อยู่กุสุมาเนี่ยค่าก๋วยเตี๋ยวยัง40 บาทเลย แล้วในเมืองกรุง จะเท่าไหร่นะคะ40 บาทก็อาจจะมี30 บาทก็อาจจะมีแต่ปริมาณเราอิ่มไหมแต่ค่าแรงอะดิ300กว่าบาท400กว่าบาทพ่อใหญ่เราบอกว่าตอนที่เราน่ะมาอยู่ประเทศไทยแรกๆค่าเงินยูโรเราก็ตั้ง เกือบเท่าเงินปอนด์พุ่นเนาะถ้าสิเว้าไปนะเกือบเท่าเงินปอนด์พอมาอยู่เรื่อยๆมันก็ลดลดลดจนคู่มื้อนี้เท่าเงินยูโรขึ้นเอานะคะเท่าเงินยูโรก็คือ เพิ่นเสียเปรียบในการที่มาอยู่ประเทศไทยนะคะเพราะว่าการแลกเงินเอียมแบบนี้นะมันน้อยลงเรื่อยๆเพิ่นก็เลยคิดว่า เพิ่นเป็นความคิดสุดท้ายที่เพิ่นอยากอยู่ประเทศไทยนะคะ นั่นแหละค่ะ ไอ้ก็เลยเป็นการที่แบบว่า ไอ้อยากเริ่มต้นใหม่ก็เป็นการที่ไอ้คิดวนไปวนมาวนไปวนมาไอ้ก็เลยแบบว่าไอ้ให้เวลากับเจ้าของจนฮอด40 ปี นะคะก็คืออีก1 ปีนะคะ ไอ้ก็สิเปิดใจได้แบบนี้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ไอ้ก็จะทำให้ตัวเองแบบว่าดูดีขึ้นสวยขึ้นนะคะให้แบบว่าเราบ่ต้องไปเสาะแสวงหา ผู้ชายให้ผู้ชายเข้ามาเองสำหรับคนที่แบบว่า อยากให้น้องอายแบบว่าอยู่กับแฟนฝรั่งอย่างแบบนี้ถ้าสมมติว่าคนต่อไปจะเป็นแฟนฝรั่งอีกอายก็ต้องคุยนะคะทุกคนจ๋าว่าอายอยากอยู่ประเทศเจ้าของ นะคะอยากอยู่ประเทศเจ้าของบ้างประเทศเขาบ้างแต่ว่าตอนที่อายอยู่กับพ่อใหญ่นี่มันเป็นการที่ว่าอายคิดว่า อายเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ25 26 27นี่ก็ถือว่าแบบว่าเรายังไม่แบบบ่ได้คิดหลาย ไปอยู่ไสก็ได้ตอนนั้นคือเราอยากมีเงินมีทองซื่อๆเราบ่ได้ต้องการที่จะ คิดอย่างมากมายแต่ว่าพอที่เราอายุเยอะขึ้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากมาอยู่กับครอบครัวของเราค่ะเราอยากมาอยู่กับครอบครัวของเราเราไม่ได้อยากไปอยู่ ต่างประเทศนะคะนี่คือสิ่งที่อายใฝ่ฝัน นั่นแหละแต่ถ้าสมมติว่า จะมีแฟนต่างประเทศอีกก็คืออาจจะคุยกันแล้วว่าฉันอยู่บ้านฉันบ้างนะฉันอยู่บ้านเธอบ้างนะแต่อายก็บ่ได้ฟิกนะคะทุกคนว่าจะเป็น ไทยลาวพม่า ฝรั่งหรือว่าหยัง อายขอแค่คนที่ คือมันเฒ่าแล้วขอคนที่ฮักเฮาเข้าใจเฮาอีหลีอยู่นำเฮาได้นะคะอยู่กับเฮาแบบว่า อายก็อายุหลายแล้วการมีลูกนี่ก็คงสิยากแล้วนะทุกคนก็คืออยู่แบบสองตายายจนแก่เฒ่านะคะคนไทยก็บ่เป็นหยังคนลาวก็บ่เป็นหยังฝรั่งก็บ่เป็นหยังขอแค่เข้าใจกันนะคะส่วนคนที่แบบว่าอยากให้น้องอายมีแฟนฝรั่งเป็นคนต่อไปแบบนี้ อายคิดเบิ่งแล้ว อายอาจสิบ่เหมาะกับการอยู่ต่างประเทศทุกเทื่อที่อายอยู่ต่าง <coughs> ทุกครั้งที่อายอยู่ต่างประเทศอายคิดฮอดบ้านนะคะทุกคนแต่ว่าเพราะหยังอายฝืนเจ้าของจนมันอิ่มนะคะ ฝืนเจ้าของจนมันอิ่ม แม่นอยู่ว่าอายไปๆกลับๆ คือพ่อใหญ่เพิ่นบอกแล้วว่า เธอยังโชคดีกว่าเมียฝรั่งหลายๆคนที่แบบว่าไม่ได้กลับประเทศเลยจักปี แต่อายน่ะกลับดุดุอยู่จ้ะ ปีละเทื่อ ปีละสองเทื่อ แต่ว่าอายก็ยังคิดฮอดบ้านนะคะ อายคิดว่ารวมๆอายอยู่ต่างประเทศนี่เกือบจะ 10 ปีนะคะ 10 ปี ไม่ใช่แค่ว่าอยู่ฝรั่งเศสนะ รวมๆนะคะทุกคน ตั้งแต่เกาหลี ก่อนที่อายอยู่เกาหลีเนี่ย อายอยู่ญี่ปุ่นก่อนนะคะ อยู่ญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็กลับไปเกาหลี แล้วก็มาอิตาลี ใช้ชีวิตอยู่ในเรือก็สิบ่แม่นเป็นปีแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็มาอยู่ฝรั่งเศส เบ็ดเสร็จนี่เกือบ 10 ปี มันก็ค่อนข้างที่จะอิ่มนะคะทุกคน พอเฮามาคุยกันแล้ว พ่อใหญ่ก็มาอยู่ต่างประเทศบ่ได้ อายก็ไปอยู่ประเทศลาวก็บ่ได้ ก็คือสุดท้ายเฮามาสรุปกันว่าอยู่คนละ 6 เดือน 6 เดือน มันก็บ่ลงโตนะคะ มันก็เป็นการที่แบบว่า เชื่อเหอะ อายคิดว่าเมียฝรั่งหลายๆคนอยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย พี่น้องสิเห็นเลยนะคะ คนที่ไปอยู่ต่างประเทศจักปี อยากมาไทย อยู่ไสก็บ่สุขใจส่ำบ้านเฮาแหละทุกคน อายก็มาเว้าเนาะ ด้วยความที่แบบว่าช่วงนี้ก็คลิปการกินก็บ่ค่อยหลาย การไปหาของป่าก็บ่ค่อยมี อีกอย่างหนึ่งคือฮ้อนพี่น้องจ้ะ เข้าโคกเข้าดงก็สิ งูมันสิหลายเนาะ เพราะว่างูก็จะออกมาอาบแดดนะคะ งูมันชอบแดดนะคะ เพราะว่างูมันเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ เวลามีแดดแบบนี้ พี่น้องก็สิเห็นว่างูสิออกมาจากรู ออกมาอาบแดดนะคะ สัตว์เลือดเย็นคล้ายๆพวกจิ้งเหลน พวกคางคกแบบนี้ มันจะเป็นสัตว์จำพวกเดียวกัน เลือดเย็นเหมือนกันนะทุกคน เวลาที่แบบว่ายามหนาวแบบนี้ เจ้าก็สิบ่ค่อยออกมา มันก็สิอยู่ในรูนะคะ แต่ว่ายามฮ้อนแบบนี้ลาวสิออกมาเลย ตอนที่อายอยู่อิตาลีเนาะ ตรงที่อายอยู่ อายอยู่ไสเหรอ กันยาลี อิตาลีนะ หลายแฮงงูนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ อิตาลีอายเห็นอยู่นะ แต่ฝรั่งเศสเนี่ยเห็นแต่ไม่เยอะ สวีเดนก็เห็นแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็จะเห็นวันที่แบบว่าร้อนมากๆนะคะทุกคน อายเคยแบบวาดฝันอยากไปหาเห็ดอีกนะคะ เพราะว่าอายอยากไปเฮ็ดคลิปนะ ถ้าสมมติว่าอายไป อายเฮ็ดแต่คลิปคลิปคลิป ก็มีคนว่าอีกนะ อายอยากไปเฮ็ดคลิปแบบลงเพจให้มันแบบปังๆแบบนี้นะทุกคน แต่ก็คงสิหมดโอกาส บ่รู้อะ เศร้าเนาะ บ้านนี้ยังเฮ็ดใจบ่ได้ นี่แหละ เขาเอิ้นว่าอิหยังบ่ หน้าชื่นอกตรม เขาเอิ้นว่าหน้าชื่นอกตรมของจริงนะ แต่ว่าอายก็พยายามแบบบ่อยากคิด แต่มันไม่คิดไม่ได้ เพราะว่าหยัง รู้บ่ เฮาบ่ได้เลิกกัน เฮาคุยกันเด้ซะ แต่ลาวก็ให้อายไปเด้ทุกคน เศร้าเถาะ ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย